ที่กูคิดนะคือเปิดภาพสวยแม่งลื่นเว้ยประเด็น โอเคอัดละเอาเท่าที่กูคิดคือเปิดภาพสวยแม่งลื่นจริง ลองตอนนั้นคือลองเล่นเปิดกราฟิกแบบไม่สวยอะ
ขึ้นไปทำไมวะ เฮ้ย ขึ้นไปไหมอะ
<laughs> ขึ้นไปเอาเหล็กไงเอาอิฐไง ไม่งั้นเราจะได้ไหมเนี่ยเพื่อนมันก็แย่งอยู่เนี่ย
โหแล้ว กูได้สองอันแล้ว ได้สองอันแล้ว เออ
เฮ้ยต่อไปเอาเหล็ก
เออ 7 8 9 10 11 12
ขอบอกหน่อย เฮ้ยไอ้นี่นะเว้ยระวังหลุดเดี่ยว The Series นะเว้ยมึงกันฐานด้วยเจอหลุดเดี่ยว The Series ไปรู้เรื่องเลยนะเว้ย อาจจะมีมิสเตอร์ซิลอสแปลงปลอมตัวมาก็ได้ ใครจะไปรู้
เจ็ดเค
โอ้ยโอ้โหเกือบตกแหลก
มึงขั้นแปลงปลอมตัวมาเลยเหรอเดี๋ยวกูคุมเตียงให้แล้วกัน คุมเตียงกับคนกาก
หลุดเดี่ยว The Series มา ถึงกลางแล้วเว้ยจะถึงกลางแล้วเว้ยจะถึงกลางแล้วเว้ยบล็อกไม่มี
มึงจะรีบมาทำไมวะเนี่ยเอา เดี๋ยวเราก็
เฮ้ยพวก เอ้ากูจะกลับบ้านยังไง
เดี๋ยวมึงเจอ hacking อะตอนนั้นระดับเนี้ย จึงบอก hacking hacking แล้วไม่มีคนเดินมา
เร็วดิต่อเอ้ยกูกลับหาไม่ได้ตั้มช่วยกูด้วยปรีด
ก็มา ชิบหายมึงทำอะไรอะ
เพื่อนมันต่ออุด
มึงคุม
ช่วยกูด้วยตั้มเอาบล็อกมา โดดมาโดดมา
นี่มานี่
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
เออ โอ้ โอ้ เจอหลุดเดี่ยว
มาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
The Series ดิ เจอหลุดเดี่ยว The Series เดี๋ยว
กูยังไม่ได้ดูเลยอะไรหลุดเดียวเลยกูยังไม่ทันได้ดูเลยเว้ย
เสียง มึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เวทบอ กูไม่รู้เรื่องขี้เกียจดู
<laughs> มึงไม่รู้จักมึงลาวไปแล้วหลุดเดี่ยว
ขี้เกียจดู
The Series เลยนะเว้ย
กูไม่ได้เราคนไทยเข้าใจ
โอเคคนไทยยอม ไทยแลนด์
อะไรนะอะไรนะ
ประเทศชาติสำคัญกว่า
โอ้
อย่าสนใจอย่าสนใจเดี๋ยวช่องบินอย่าพูดเยอะ
มึงก็ตัดเอาไม่ได้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ <laughs> เครียดแต่ มึงใช้โปรแกรมอะไรตัดต่ออ่ะโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god ต่อไปเอาเหล็กซะหน่อย
อะไรวะ โลกโอ้กูว่าแล้ว โดนใคร
มึงใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ
ไอ้นี่คำตะซวยหัวขี้
แชมป์จะซวยหัวเชียร์
คำตะ
ไอเอลเฮ้ยหลุดเดียว The Series เอาไม่ใช่อ๋อเพื่อนเราอุดเตียงคุณนึกว่าเจอหลุดเดียว The Series
เดี๋ยวจะซีรีส์เท่
โอ้ my goodness
ไปไงดีวะเนี่ย
ทำไมบล็อกนี่มันแปลกๆวะ โอ้โอ้โอ้เจอธนูเจอเน็ต
อะไรอีกล่ะ เจอเอ็กเนสอ่ะ
เจอเอ็กเน็ต
ธนูแค่
เออ โอ้โหเหล็ก15ก้อนถ้ากูเจอเอ็กเน็ตจะฆ่ามึงเอ็กเน็ตกูจะ unsub ทุย อ๋อ
โอ้
อ๋อผิดปุ่ม หลุดเดี่ยว the series พร้อมไหมเดี๋ยวเราจะไปหลุดเดี่ยว the series กัน
ยังไม่พร้อม
เดี่ยว the series
ยังไม่พร้อมในการหลุดเดี่ยว
โอ้ยตั้มมาเอาของมาเอา
มาเอากัน
วะ
อะไรจ๊ะ
มา เอาเหล็กกับกู มาเหล็กกับกู
เฮ้ยโหอีกเต็มเลยโดแป๊บ
เดี๋ยว กลับมาฐานกลับมาฐานกลับมาฐาน
กลับมาแล้ว
เอายัง
กลับมาแล้ว
เอาเหล็กเอาเหล็กไป โอ้ยอยู่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเก็บก่อน เออ
<laughs> โอเค
กูจะไปหลุดเดี่ยว the series แล้วพวก เดี๋ยวขอทำของให้โอเคกันไปหลุดเดี่ยว the series อือฮึอือฮึอือฮึ
ทำไมมันต้องหลุดเดี่ยวเดอะซีรีส์ตลอดเลยวะ อินไปมั่ง
ไม่รู้จักเหรอ
อินไปมั่ง
เสียงตกเสียงหาย what the fuck เลียว โอ้ my goodness
ไม่เล่นเซิร์ฟนี้มานานเลยวะ
โอ
ไม่เล่นเซิร์ฟนี้มานานรู้สึกว่า
้โหแม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย กูมาแล้ว เอาเหล็กก่อน
จะรีบทำไมวะ
กูไม่หลุดเดี่ยวละเหลือสองสีสีเราสี เงิน สี
เร็วจังวะไอ้ what the fuck
รู้สึกสีเขียวนี่ มันจะหลุดเดี่ยว the series นะเนี่ย ไปฆ่าทีมอื่นเยอะเลย
ไปต้องคุมเตียงดีๆก่อนมึงคุมเตียงได้เหี้ยมากบอกเลย
โอ้โดนแย่ง ตั้ม เอาเหล็กเอ้ยเอาเหล็กดีกว่า
ฮะ
ตั้ม
เอาก็ได้มะ ตอนนี้กำลังคุม
โว มันก็ยังอยู่สงสัยแม่สตันใหม่ใช่ไหม พิมพ์เย็ดในเกมด้วยหรือเปล่าเออตกตายโอเคพวก I am stupid
ไอ้แอบตุบ
ทำไมรู้สึกมันโง่จังวะเนี่ยเออตกตาย ทอกโก้สปินเล่นไง เล่นเล่นเล่นโดนทอกโก้เล่นละ นะฮะ เด็ก นี่มาขุด
เชี่ย
นี่มา
แล้วสีอะไร
ไปเลยแล้วกันดูซีรีส์เลย
มีคนสีเขียวมาสีเขียวมาชิบหายแค่สองคนเองเดี๋ยวกูไปไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะเขาเรียกว่า ไปหลุดเดียวกันเฮ้ยไปหลุดเดียวกูมา เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรอะไร เออนั่นแหละโดนบ้าไป เอาว่าเจ๊โอ้โหไม่รอดแล้ว เฮ้ย เยสเอ็กไทม์กู เอ้ยเอาว่าของเรา สีน้ำเงินเรายังไม่ถูกบุกแล้ว เฮ้ย ชิบหาย
อะไรอะ The bed of
แม่งหลุดเดี่ยวกูแล้วอ่ะ
the Destroyer เอ้ย เราโดน Destroy เหรอ ใช่ปะ
ใช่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 
เราโดน Destroy ปะ
ไอ้สีด้วยหัวแคงเว้ยไปไปบุกบุกบุก
วะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เราโดนได้ไง
ไม่รู้ มีคนหลุดเดี่ยวกู
หลุดเดียวเดอะซีรีส์
เดินเดียวลักกะลี
เรียบร้อย ไม่ตายครับเราต้องชนะอีกตัวเดียวเราจะทำ
ไป ตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงาม
ธนูครับ ตาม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 มีของดีให้ตาม
อะอะไรจ๊ะ เออธนูกูไม่แม่นนะใช่ไหม แม่ธนูป่ะ
โอ้แม่ยาสาวอู้
ถ้าเกิดตายคือชิบหายแล้วด้วย
เดี๋ยวตะกี้ใค รมาสตันไมค์มึง
เฮ้ยกูเห็นตัวแล้ว
อึ๊บ
อืบ อืบ
ช็อตเฮม
โดนปะ
เฮ้ยกูต้องเป็น MVP
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
มาแล้ว
ระวังระวัง
MVP เป็นของกู
ไปไปกูช่วยกันแล้วแหละไอ้ห่าอุ้ยไม่เคยฆ่าใครเลย
เอ้ย ไป
ไป let's go
แล้วพวก
เฮ้ยชิบหายไป
บล็อกจะหมด
ด้วยไปด้วยโอ้ยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาขุด
เอ้ย
ไอ้เพิ่ง
ได้ปะวะ
ได้ป่ะมึง
ไปแล้ว
ไปไประวังไม่ขุดนะ
เป็น MVP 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 เป็นของกู MVP เป็นของกู
เฮ้ยอย่าชิบหาย
โอ้ my god
กูคิวสองคนนะ
MVP เป็นของกู
MVP เป็นของกูแล้ว
ไอ้เหี้ยเราชนะได้ไงวะ
MVP เป็นของกูแล้วหลุดเดียวเดอะซีรีส์จบ
เราชนะได้ใครเออ
part นี้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาปิดคลิป
เราเดียวเดียว โอเคครับผมสำหรับ episode นี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ
จบโคตรเร็วเลยเหี้ย
เจอกันใหม่ episode หน้าครับผม